ดวงอาทิตย์อัสดงสวยมากเลย อันนี้เนาะมาเที่ยว เดินชมนาเนาะฟังเสียงกบเสียงเขียดเนาะ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าเนาะสวยมากเลย รถก็วิ่งกันตลอดเนาะ ทำใจ รถก็จะมีกันตลอดเลย น้องวายุมาปั่นจักรยานเล่นยามเย็นเนาะ ออกกำลังกาย ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า อ้ายหนูชนแล้วลูก <laughs>
นี่น้องยูมีอันนี้ด้วย อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ท้าวเวสสุวรรณ
นั่นแหละหนูได้มาจากวัด ลูมิตรจากวัดเนินสะอาดเนาะ ใช่เดี๋ยวน้องยูไปก่อนนะ
วันนี้พาน้องวายุไปทำบุญมาไปปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเนินสะอาดเนาะ ทำบุญ แล้วก็ได้ ท้าวเวสสุวรรณมาเขาชอบใจยาย ตอนนี้ยามเย็นเนาะรถก็จะมากันตลอด เป็นซอยเข้าออกเนาะ ซอยบ้านน้องวายุ ก็จะมีรถเข้าออกกันตลอดเวลา ก็ห่วงน้องวายุเหมือนกันก็คอยให้ระวัง ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว มีทุ่งนาเนาะนาข้าว นี่ก็จะเป็น ทาง ซอยข้างบ้านน้องวายุเนาะ ก็จะลงทางเส้นนี้มา รถก็จะวิ่งกันตลอดเหมือนกันตอนเย็นเนาะบนถนนใหญ่ นี่นาข้าว เสียงกบเสียงเขียดร้องระงมเลย อย่างนี้ก็รถจะวิ่งไม่ได้ขาดเนาะ ก็จะมีรถ ตลอดเวลา น้องวายุกับตาสิงวิ่งแข่งกันออกกำลังกายวิ่งแข่งกัน ตาสิงแพ้น้องวายุ นะน้องวายุไปแล้วยังไม่ทันตั้งหลักเลยอ๋อยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เสียงกบเสียงเขียดร้องเพราะมากเลย ดูสิใครจะชนะคราวนี้วิ่งอีกรอบนึงแล้ว ตาสิงอ้วน น้องวายุชนะตามเคย ตาสิงอ้วนวิ่งไม่ไหว ตาสิงเหนื่อยแล้วหอบ มีการต่อแรงให้ตาสิง แล้วตาสิงวิ่งแล้วไปแล้วออกแล้วน้องวายุตาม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  ดูสิดูสิเอาชนะไหมใครจะชนะเอา น้องวายุชนะไปแล้วนั่นชนะอีกแล้ว ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันเนาะออกกำลังกาย รถมาอีกแล้ว
เข้าบ้านแล้วน่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะให้มาดูพระอาทิตย์ตกขอบฟ้านะคะ
ครับน้องวายุเขาพามาดูดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าเนาะนั่น
นั่นไง กำลังจะรัดเร็ว
กำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว น้องวายุเดินชมกลางนาเดินชม เนาะ เสียงกบเสียงเขียดร้องระงมเลยเพราะมากมาก <laughs> น้องวายุ <laughs> น้องวายุจะเป็นแบบนี้แหละ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าสวยมากเลย สีแดงอมส้ม เสียงกบเสียงเขียดร้อง สวยมากเลยดวงอาทิตย์ดวงนี้สวยมากเลยกำลังลับขอบฟ้าเลยเนาะ สีแดงอมส้มสวยมากเลยเป็นภาพเป็นวิวที่สวยมากเลยเนาะ
แล้วก็มีคนกำลังทำเสียงติ๊กต็อก
สวยมากเลยสีแดงอมส้มผสมป่ากล้วยผสมต้นไม้ เนาะเสียงกบเสียงเขียดร้องระงมเลยเพราะมากเลย ดวงอาทิตย์ลับไปแล้วครับ